สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นคลิปแนะนำตัวนะคะของมัมนะคะ มัมทำงานอยู่บริษัท Lighthouse Logistics Solution ค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คงงงว่าบริษัทมัมทำอะไร <laughs> บริษัทมัมเปิดตู้ Consol ค่ะ ทางเรือขาออก worldwide เลย แต่ของมัมแยกเป็น 4 โซนที่มีบริการนะคะ
นั่งที่ไหน ไอจุ
โซนแรกคือโซนเอเชียค่ะ โซนที่ 2 คือโซนยุโรปค่ะ โซนที่ 3 คือโซนออสเตรเลีย โซนที่ 4 โซนสุดท้ายเลย อเมริกา งงอะสิว่าทำไมถึงมี worldwide ขนาดนี้ แต่ไม่ใช่มีแค่นี้นะคะ เรายังมีทีมงานของเราอีก ที่ดูแล planning เอ๊ะเนาะขอโทษนะคะ planning มีคนแรกเลยนะคะ คุณจุ๊ค่ะ
สวัสดีค่ะ จูนะคะดูแลเอเชียมา 13 ปีแล้วค่ะ แต่ตอนเนี้ยดูแลอเมริกาเพิ่มด้วย ทุกซอกทุกมุมของเอเชียจูรู้หมดนะคะ โทรมาได้นะคะ
คนที่สองนะคะ นางเอกในวงการค่ะ คุณนุชค่ะ
สวัสดีจ้าชื่อนุชจ้า เบิ่ง Consol ไปยุโรปจ้าไผสิไปยุโรปนุชสิพาไปจ้า สโลแกนนุชก็คือ About LCL to Europe please think of me ค่ะ
อ้าว คนสุดท้ายนะคะ คุณเจี๊ยบค่ะ ยิ่งใหญ่เกรียงไกรคุณเจี๊ยบค่ะ
สวัสดีค่ะ เจี๊ยบนะคะ เจี๊ยบดูแลออสเตรเลียและก็นิวซีแลนด์นะคะ เช็คเรื่อง freight อินเรื่องกินไปกับเจี๊ยบ Lighthouse ค่ะ
รู้จักกันแล้วนะคะ จิ๊บจิ๊บปังปังค่ะ แต่ว่าเราจะแค่ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ จะมีคลิปต่อไปเรื่อยๆให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูนะคะ ไม่ต้องคิดถึง Lighthouse เป็นคนแรก คิดถึงเป็นคนสุดท้ายนะคะ วันนี้เรามัมโอ้กับเพื่อนๆนะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย